เรามาดูดวงชะตาของราศีมังกรกันครับก็คือ หลังจากที่ดาวอาทิตย์และก็ดาวอังคารย้ายนะครับตั้งแต่วันที่18สิงหาคมไปจนถึง3ตุลาคมเรามาดูกันว่าผลกระทบจากการที่ดาวย้ายนั้นส่งผลกระทบยังไงต่อดวงชะตาของคนที่เกิดราศีมังกรและก็ลัคนาราศีมังกรนะครับว่าดวงชะตาเขาจะเป็นยังไงบ้างโดยผมจะสรุปออกมาเป็นข้อดีหรือว่าจุดเด่นของดวงนะครับแล้วก็ข้อเสียแล้วก็ข้อควรระวังของดวงชะตานะครับคราวนี้เรามาเริ่มที่จุดเด่นหรือว่าข้อดีของ การที่ดาวย้ายนะครับส่งผลดียังไงต่อดวงนะครับข้อแรกเลยครับของชาวราศีมังกรนะครับช่วงนี้นะครับ ชาวราศีมังกรเขาเรียกว่าจะอดนะครับเรียกว่าอึดนะครับแล้วก็อดทนเป็นอย่างมากนะครับเขาเรียกว่าอดทนได้เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วดวงเนี่ยมันเรียกว่ามันมีปัญหาเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่ามันเป็นการทดสอบเรานะครับและชาวราศีมังกรเนี่ยต้องบอกว่า อึดและอดทนนะครับปัญหายากแค่ไหนก็ตามนะครับช่วงนี้เรียกว่าดวงเป็นดวงอดทนนะครับก็สามารถที่จะอดทนได้เป็นพิเศษนะครับทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันผ่านไปได้ไม่ได้พึ่งพาอะไรเลยพึ่งความอึดของชาวราศีมังกรอย่างเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยที่ราศีมังกรที่ผ่านมาจะมีปัญหาต่างๆนะครับได้เข้ามาสักพักแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาความรักสุขภาพนะครับหรือว่าอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่ผ่านมานะครับมันทำให้หลังการย้ายของดาวอาทิตย์และดาวอังคารเนี่ยนะครับราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างมีภูมิต้านทานนะครับที่ผ่านมาเรียกว่าโดนมากระเด็นกระดอนมาระดับหนึ่งแล้วของชาวราศีมังกรนะพอมาเจอช่วงดาวย้ายตั้งแต่วันที่18สิงหาเนี่ย ก็เลยมองว่ามันมีภูมิต้านทานมาระดับหนึ่งเรียกว่าแข็งแกร่งแล้วนะครับทนอึดนะครับมากกว่าราศีอื่นนะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยถึงขั้นชินชาปัญหาไม่ได้หายไปไหนปัญหาไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปอุปสรรคไม่ได้ลดลงนะครับยังอยู่นะครับแต่ว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นนะครับ นะแล้วบางคนเก่งถึงกระทั่งแบบรู้ว่าจะรับมือยังไงนะครับแต่การอดทนมีสติแล้วก็ปล่อยให้เวลาเป็นตัวแก้ไขเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นทางที่เราจะใช้แก้ปัญหาในช่วงนี้แล้วกันนะครับอดทนมีสติและปล่อยให้เวลาเป็นตัวช่วยนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คืออาจจะเป็นจังหวะที่ดีได้หันกลับมามองตัวเองเนาะว่าเฮ้ยสิ่งต่างๆที่เราแก้ไขไปสิ่งที่เราผิดพลาดไปเราจะแก้ไขยังไงเราจะเตรียมพร้อมยังไงให้ลุกขึ้นอย่างสง่างามนะครับอันนี้คือข้อดีแล้วกันนะครับว่าใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ดวงจะแย่แค่ไหนอุปสรรคจะแย่แค่ไหนทำอะไรชาวราศีมังกรไม่ได้ครับเพราะเราแข็งแกร่งนะครับข้อที่2ครับโชคลาภนะครับโชคลาภของชาวราศีมังกรก็พอมีอยู่บ้างนะครับเรียกว่าในแสงสว่างในความมืดมนแล้วกันนะครับโชคลาภมาจากอะไรบ้างนะครับโชคลาภเนี่ยสามารถมาจากเรื่องของคนรักนะครับความรักนะครับมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใครบางคนที่เจ็บป่วยมานะครับต่างๆนะครับเลขห้องเบอร์ห้องอะไรเงี้ยนะครับการเจ็บป่วยหรือว่าความผิดหวังนะครับความผิดหวังต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ อาจจะนำพาเรื่องของโชคลาภมาได้บางคนจะต้องเกิดเรื่องทุกข์ก่อนนะครับเรียกว่าทุกขลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกข์ก่อนแล้วถึงจะได้รับนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เป็นข้อดีข้อเสียนะครับแต่ว่าเรียกว่ามันมีโชคลาภแล้วกันนะครับยิ่งใครโดนทำเยอะโดนดวงทำเยอะดวงช้ำอะไรเงี้ยนะชาวราศีมังกรนะครับก็เตรียมใจได้เลยว่าคุณก็มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเหมือนกันนะครับ นะหลังจากนี้หลังจากที่ดาวย้ายนะครับคราวนี้เรามาดูข้อเสียครับข้อเสียของชาวราศีมังกรเป็นไงบ้างนะครับก็อย่างที่บอกเนาะว่าเป็นช่วงที่ปัญหา หลายด้านหลักๆนะครับก็ความรักนะครับวาสนาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสุขภาพเจ็บป่วยบ่อยปัญหาครอบครัวทะเลาะกับคนในบ้านนะครับเรียกว่าเป็นช่วงที่ดวงไม่ค่อย support ชีวิตเราเลยนะครับไม่ค่อย support เรารู้สึกว่าดวงมัน ถอยเหลือเกินนะครับอันนี้ไม่เป็นไรครับปัญหาต่างๆจะวนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละอย่างที่บอกว่าเราจะอึดนะเพราะฉะนั้น มีสติอดทนนะครับมีสติอดทนแล้วก็ให้เวลาเป็นตัวช่วยจะผ่านไปได้นะครับคราวนี้มาดูเรื่องของการเสริมดวงและกันของชาวราศีมังกรนะครับ1เลยนะครับรักษาศีล5นะครับ2นะครับบริจาคโลหิตลงศพสะเดาะเคราะห์ไถ่ชีวิตนะครับ ฝึกสติเจริญสมาธิสวดมนต์นะครับอันนี้ทำให้ต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่หลังวันจากวันที่18สิงหาคมไปจนถึง3ตุลาคมนะชาวราศีมังกรนะทำอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ การสร้างความบันเทิงนะครับพักผ่อนหย่อนใจเอาตัวเองไปใช้ชีวิตในตัวเองที่มีความสุขและไม่เดือดร้อนคนอื่นนะครับจะทำให้สถานการณ์ปัญหาต่างๆมันดีขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเปิดโชคลาภอีกด้วยนะครับการดูแลหน้าตาตัวเองให้หล่อให้สวยนะครับไปเสริมหล่อเสริมสวยได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเพราะว่าการที่ทำให้บุคลิกคุณหน้าตาคุณเนี่ยไม่หม่นหมองนะครับสวยหล่อสวยดูดีอยู่ตลอดบุคลิกดูดีให้สดใสเนี่ยการเสริมสวยต่างๆทำให้เราดูดีเนี่ยจะช่วยให้เราได้ในเรื่องของโชคลาภและพบแต่เรื่องดีปัญหาต่างๆที่บอกเข้ามาเยอะเนี่ยอาจจะลดน้อยลงไปเลยนะครับใช้ตัวเราเองเป็นเกราะป้องกันเป็นการเสริมดวงนะครับทำตัวเองให้เขาเรียกว่าอะไรนะเสริมความหล่อความสวยความงามตัดผมทำผมทำสีผมนะครับหาครีมมาบำรุงผิวหน้านะครับปะแป้งต่างๆพรมน้ำหอมนะครับทำให้ตัวเองดูดีทำให้ตัวเองมีความสุขนะครับแต่งตัวสวยๆนะครับแล้วเรื่องดีๆจะเกิดกับชาวราศีมังกรครับ